ความกลัวความกังวลอะไรที่ซ่อนอยู่ภายในใจของเขานะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้างเป็นพลังงานรวมนะดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะเพราะไม่ได้เจาะรงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะขอให้คุณเปิดใจรับฟังในสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะคะฟังไว้เป็นแนวทางนะโอเคมาเดี๋ยวมาเช็คพลังงานกันค่ะ พลังงานของคุณนะคะเด็กถือถ้วยสี่ดาบจลโลเปอร์พลังงานของคนธาตุน้ำพลังงานของคนธาตุลมพลังงานของคนราศีเมถุนนะคะคือดูเหมือนว่าพลังงานที่ออกมาเนะะี่ยค่ะเป็นความคิดความรู้สึกในเรื่องของความรักโดยเฉพาะเลยนะคะ ดูเหมือนตัวของคุณเองอ่ะมีความรู้สึกว่าความรักช่วงนี้นะคะมันดูห่างๆมันดูเงียบๆมันดูจืดจางนะคะไม่ได้ใส่ใจกันไม่ได้ดูแลซึ่งกันและกันไม่ได้เติมเต็มความสุขให้กันและกันเลยบางทีอาจจะนิ่งมาตั้งแต่เมษามิถุนาระยะเวลาประมาณนี้นะคะหรืออาจจะ4สัปดาห์6สัปดาห์ สี่เดือนหกเดือนอ่าเวลาประมาณนี้คุณก็รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเขานะ่ะยังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมไหมหรือว่าเขามีอะไรเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะคะทําไมมันถึงดูเงียบขนาดนี้ในความสัมพันธ์ไม่มีความคืบหน้าอืมไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นคงในความสัมพันธ์เลย แต่คุณนะ่ะก็ยังรอเขาอยู่ตรงนี้นะนี่คือพลังงานของคุณนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูพลังงานฝั่งของเขานะเราก็เหมือนคุณเองไม่อยากถามเขาด้วยนะคะไม่อยากจูจ้จี้จุกนจะิกน่ะกลัวว่าเขาจะคิดมากกลัวว่าเขาแบบจะไม่เข้าใจนะคะและถ้าว่าคุณถามอะไรไปแบบซ้ําๆโดยที่เขาเองไม่พร้อมที่จะตอบคุณก็กลัวว่าสถานการณ์มันจะแย่ลง คุณก็เลยรอแบบเงียบๆในพื้นที่ของตัวเองนะคะพลังงานของเขานะจะไฮพินเทสนะคะสเตรนจะฟูพลังงานของเขาเนี่ยมีความกังวลอยู่จริงๆนะคะมีความกังวลมากๆเลย อ่ะพลังงานของคนเกิดวันจันทร์ค่ะพลังงานของคนราศีสิงห์นะคะอันที่จริงแล้วอ่าตัวของเขาเองอะคะ่ะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีเป็นคนที่ดูมีสเสน่ห์แต่ว่าบางครั้งก็มีความลึกลับซับซ้อนในตัวเองเหมือนกันค่ะอืมเหมือนบางทีอะคะ่ะอาจจะเป็นคนสองบุค,คลิกก็ได้นะคะบุค,คลิกแรกเลยคือสิ่งที่ทุกคนภายนอกเห็น นั่นคือความเข้มแข็งของเขาคนใกล้ชิดจะได้เห็นในมุมที่เขาอ่อนแอแต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าเฉพาะบางคนเท่านั้นที่จะได้เห็นถ้าไม่สนิทกันจริงๆจะไม่มีใครได้เห็นในมุมนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นความชอบส่วนตัวของเขางานอดิเรกบางอย่างของเขาที่เขาปกปิดไม่ได้ให้บุคคลอื่นได้รับรู้แต่ก็อาจจะมีคนใกล้ชิดในครอบครัวก็รับรู้อยู่บ้างนะคะว่าเออเขามีความชอบอะไรเขามีความสนใจอะไรนะคะแต่คนอื่นจะไม่มีใครเห็นนี่คือตัวตนของเขานะแต่ตอนนี้ค่ะมันดูเหมือนว่าความคิดของเขานะี่ะกำลังกังวลอยู่กับสิ่งที่ผิดพลาดบ่อย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะเพราะว่าตรงนี้ไพ่ก็ยังไม่ได้ออกมาว่าเอออะไรอะไรคือสิ่งที่มันผิดพลาดนะคะแต่สิ่งที่กังวลอยู่ในใจอะคะ่ะมันมาจากการผิดพลาดแบบบ่อยๆซ้าๆจนทําให้เขาเองกลัวไม่กล้าที่จะตัดสินใจหรือไม่กล้าที่จะลงมือทํากลัวความผิดพลาดกลัวประวัติศาสตร์ซ้ารอยนะคะกลัว อะไรก็ตามที่มันจะทำให้กลับไปเสียใจแบบเดิมๆนี่คือสิ่งที่พลังงานของเขาออกมาเรายังไม่ได้ตอบคำถามเลยนะแต่ความกลัวความกังวลน่ะคะ่ะมันขึ้นมาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวไปตอบคำถามกันนะคะว่าความกลัวความกังวลอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจของเขานะ จากไพ่ทั้งหกใบนะคะในส่วนของคำตอบเนาะว่าเขามีความกลัวมีความกังวลอะไรจะเห็นว่ามันมีการแข่งขันมันมีการดืด้อมันมีการยื่แย้งนะคะมันมีสถานการณ์ของการดึงแล้วก็การรั้งแล้วก็มีสถานการณ์ที่ดูเหมือนกับว่ามันมีรอยนะคะความไม่เข้าใจการแตกแยกนะหลายๆอย่างคะ่ะที่ดูแล้วเหมือนกับ มันอาจที่จะเปลี่ยนอะได้ยากนะคะนี่คือความกังวลของเขาแล้วสิ่งหนึ่งที่บีเห็นมันคือเรื่องของความรักนะคะมันคือเรื่องของอนาคตวันข้างหน้าการดูแลกันก,การตกลงกันนะคะการเป็นครอบครัวกันการเป็นอนาคตที่ดีของกันและกันสิ่งหนึ่งที่เขากลัวแล้วก็กังวลในณเวลานี้ในมุมของความรักนะ นั่นคือการที่เขากลัวว่าเขาอาจจะดูแลคุณได้ไม่ดีพอค่ะเขาอาจจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจจากการกระทำของเขาที่บางครั้งเขาก็ดื้อดึงบางครั้งเขาก็เก็บความรู้สึกบางครั้งเขาก็ไม่ได้แสดงให้คุณได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงหรือว่าเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นะคะ ซึ่งตรงนี้แล่ละค่ะมันเป็นความกังวลในใจของเขานะคะในมุมของความรักเพราะตัวของเขาเองก็คาดหวังนะคาดหวังให้ได้มีการจับมือกันตกลงบางสิ่งบางอย่างร่วมกันเราก็เป็นอนาคตของการละกันอยากจะให้อยู่คู่กันไปแบบนี้แต่ก็อยากที่จะให้มองเรียกว่ามองบางอย่างอะคะ่ะเหมือน ปิดตาข้างหนึ่งมองท้ามข้อเสียของเขานี่คืสิ่งที่เขากังวลน,นะเพราะเขากลัวว่าคุณจะไม่สามารถรับข้อเสียของเขาได้คุณจะไม่สามารถเข้าใจในตัวตนของเขาได้เพราะอย่างที่พีพูดไปว่าตัวของเขาเองนั้นดูเหมือนเป็นคนสองบุค,คลิกซึ่งบางทีคุณอาจจะอึดอัดกับการที่เขาเป็นแบบนี้แล้วเขาก็กลัวเหมือนกันเพราะความรักของเขาในอดีตที่ผ่านมามันล้มมันพัง ก็เพราะว่าตัวเขาเป็นแบบนี้ละค่ะแล้วเขาก็ยังไม่เคยเจอใครนะคะที่จะสามารถยอมรับตัวตนที่แท้จริงของเขาได้จนเขาได้มาคบกับคุณซึ่งตอนแรกนะ่ะมันดีใช่ไหมคะอ่ะตอนแรกคือเหมือนมันเป็นช่วงของการเริ่มรู้สักกันเนาะเขาเองก็คือโอเคพยายามทําทุกอย่างให้มันสม่ําเสมอแต่ด้วยความเป็นตัวตนของเขาอะคะ่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นานเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเขาก็จะกลับมาเป็นตัวของเขาเหมือนเดิมนั่นคือเวอร์ชั่นในปัจจุบันที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้แล้วเขาก็กลัวแหละว,ว่ากลัวว่าคุณจะปล่อยมือจากเขากลัวว่าคุณจะรักเขาไม่ได้กลัวว่าคุณจะไม่เข้าใจในความเป็นเขานะคะแต่เขาก็หวังให้ความโชคดีในความรักอยู่กับเขากับความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณนี่คือความกังวล และความกลัวในใจของเขาในมุมของความรักเพราะถ้าเป็น,นเรื่องของการงานนะ่ะก็อย่างที่ปีพูดไปแล้วว่าเหมือนเขาตัดสินใจบางอย่างไปนะคะแล้วมันผิดพลาดอืมแล้วตอนนี้เหมือนเขาเองอยากได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งจากการตัดสินใจในเรื่องของการงานของเขานะคะแล้วเขาเองก็รู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะทําทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดไม่ว่างานนั้นๆของเขาอะค่ะ เขาจะต้องทําอย่างไรก็ตามเหมือนเขาต้องการโอกาสอีกครั้งหนึ่งแต่เขาก็กลัวว่าเขาจะไม่ได้โอกาสนั้นอ่าถ้าเป็นการงานก็จะประมาณนี้แต่ไพ่ที่ออกมานะคะเด่นไปเรื่องของความรักมากกว่านะคะนี่คือความกลัวความกังวลที่ซ่อนอยู่ในใจของเขานะอ่าเรามาดูพี่นางฟ้านะคะ การงานและการเงินนะคะมีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์นี้มากพอสมควรเลยนะเพราะฉะนั้นเรานะคะก็ขอให้คุณเข้าใจในการระกกันนะคะความสัมพันธ์นี้นะ่ะอาต้องใช้ความพยายามมากกว่าปกติสักนิดหนึ่งนะคะแต่มันจะคุ้มค่ากับการพยายามนะ คุณน้องสองคนนะคะจะได้มีการใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกันค่ะเป็นความเป็นความทรงจำร่วมกันนะคะมีความเป็นคู่เก่าอะค่ะที่ได้มาเจอกันอีกครั้งขอให้คุณจงเชื่อมั่นในการรักกันนะคะความเชื่อใจอะคะ่ะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณลาเขานะ่ะผ่านวิกฤตในความสัมพันธ์ได้นะบางคนอะไกลกันในตอนนี้นะคะ น e วเล v ฟจะได้เริ่มต้นเส้นทางความรักเส้นใหม่ด้วยกันแน่นอนค่ะเพราะฉลอนเนี่ยขอให้คุณจงมั่นใจนะคะเติมเต็มกำลังใจให้กันละกันค่ะเพราะตอนเนี้เขาค่อนข้างกลัวแล้วก็กังวลกลัวว่าคุณจะรับความเป็นตัวของเขาไม่ได้นะคะกลัวว่าคุณจะทิ้งเขาไปเหมือนคนอื่นๆน,นะคะที่ทิ้งเขาไปเขากลัวแบบนี้นะ พี่นางฟ้าใบสุดท้ายนะคะบอกว่าขอให้คุณนะคะเปิดใจรับความรักนะคะพลังงานความรักดีๆค่ะเพะพลังงานความรักดีๆกำลังจะเข้ามานะคะในเส้นทางความรักของคุณและวก็เขานะ,ะมาดูวันเกิดวันที่นะคะแล้วก็ราศีเพิ่มเติมคนที่เกิดวันที่15 คนที่เกิดวันที่สองนะคะหรือว่าราศีพฤกษ์คนที่เกิดวันอังคารหรือคนที่เกิดวันที่22คนที่เกิดวันเสาร์นะคะหรือคนที่เกิดวันที่24ค่ะคนที่เกิดวันที่16นะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็มีเลข85 93 77 37 24้และเลข6นะคะ โอเคค่ะนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ